ดอเด็กคนนี้นี่คืองานคราฟ
พี่เคยเห็นผมวาดรูปไม่สวยเหรอ่ะ
โอ้โห
มึงวาดเขาใหญ่ๆอันนี้มันดูเป็นหลายอย่างด้วยเห็นปะไอ้ปะ
เหมือนคอสั่น
ตัวเดียว
โอ้โหหางหมูคุณนึกว่าขี้
ไอ้ข้างบนน่ะทำจากข้าวข้างล่างทำจากกัญชาไง แค่มึงลากเส้นเส้นยังไม่บรรจบกันเลยไอ้เฟย
เฮ้ยดอมว่ะ
พี่พยายามสุดขีดแล้ว
แช่แช่
รอบนี้วาดอะไรก็ได้ที่ขึ้นต้นด้วยดอเด็ก
ดอเด็ก
จัด
ครับผม
บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ
โอ้ยเงียบกันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เอาจริงครับเอาจริงครับ
อันนี้คือเอาจริงกันแล้วใช่ไหม
งานครั้งสุดท้ายต้องเอาจริงนิดนึง
ผมยอมแล้วครับผมยอมแล้ว เวลามันกระชั้นชิดมาก
เช็ด
เย็นอันดับแรกแน่นอน
เฮ้ย
เอาว่ะดอเด็กคนนี้นี่คืองานคราฟ
โอเค
เฮ้ยอันนี้
คืออะไรวะเนี่ย
โอ้นี่ผมรู้นี่ผมรู้
เอ้า
วางไม่ทันนี้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
รอบนี้นะครับศิลปะที่ขึ้นต้นด้วยดอเด็กนะครับมาดูความครีเอทีฟของทุกคนกันเถอะ อันแรกของพี่ก้องนะครับผมภาพ
อืม
เฮ้ย
มันคือด้วงแต่กูก็คำนวณไว้แล้วว่ามันต้องกลายเป็นแมงสาบแน่นอน
คือด้วงใช่คือด้วงคือด้วงพี่เคยเห็นผมวาดรูปไม่สวยอ่ะ
เออมาวาดสวยทุกอนู
โอ้โห
เวลาเยอะๆมึงวาดเขาใหญ่ๆอันนี้มันดูเป็นหลายอย่างด้วยเห็นปะไอ้ปะ
มดไอ้เหี้ยมดขึ้นภูเขา
กูไว้อะไรดวงกูตอนนี้ได้ไหม ดูลุงไข่นั่นไง
กำลังขุดดินเลยกำลังขุดดินเลย
ดวงกู แล้วมึงเลื่อนไปดูรูปแรกดิ
แช่แช่
ต่อไปลุงไข่นะครับ
ดอเด็กเนี่ยมันไม่พ้นตัวนี้จริงๆอะ
โดนเองน่อง
เออโดเรน่อง
โอ้โห
โดเรมอนที่ไหนตาแดง
ตามันเป็นอะไร
แบบนั้น
เติมเยอะจัดเลยดอกเลย ดูแลปตันครับ
โอ้โห ไม่เหมือนแล้วเหมือนเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะ
อีกนิดนึงมันก็หลุดออกมาหน้าตาน่ะนะ
เวลามันน้อยนะ
ไม่โดนโดเรมอนเนตรวงแหวนเนี่ย
เอาเวลาไปวาด detail กระดิ่งสั่นไปวาดตรงอื่น
มึงใส่สีก็รู้เรื่อง
เหมือนเหมือนคอสั่น
ตัวเนี้ย
เนี่ยเนี่ยมันคืออะไร
มันคืออะไร
มิกกี้เมาส์อ่ะ
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์มันดอเด็กยังไงวะ
มัสคอตของดิสนีย์ไง
อ๋อ
แล้วทำไมไม่วาดดิสนีย์มาพี่
โลโก้ดิสนีย์มันก็เป็นรูปมิกกี้เมาส์เหมือนกันนะพี่ผมเลยวาด
แล้วมึงจะทำหน้าให้มันเป็นอย่างนี้ทำไม
มันคือดิกกี้เมาส์ใช่ไหม
ดิกกี้เมาส์ เวอร์ชันแบบเด็กเด็กดูได้อันนี้เวอร์ชันเด็กดูได้
ตัวอะไรวะมันเหมือนการ์ตูนอีกเรื่องนึงอ่ะ
เออมันไม่เหมือน
ที่มันใส่ชุดอาหมวยอ่ะ
ไอ้นั้นมันเพลงเปล่าก็มวยนี่คะ
เอาหรอใจเหรอ
ก็มวยนี่คะ นี่ดิกกี้ ปากปากอมอยู่
กูอยากรู้ว่าอันมันมองมันมองอะไรวะ เฮ้ยใกล้ๆกันอยู่ใกล้เคียงกันทุกคน
เออใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียงตรงไหนว่ามีแต่หู
ต่อไปเฟนนะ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 ครับ
นั่นนั่นนะ อันนี้อะไร
เนี่ยคิดอยู่มันคืออะไรวะ
ดินพอกหางหมูไง
ดินพอกหางหมู
โอ้โหพี่มันลึกล้ำเกินไป
มันลึกมันลึกเกินมันลึกเกิน
ดินพอกหางหมูกูนึกว่าขี้
มันจบตั้งแต่อันนี้แล้วแหละ
กูว่างงว่าอะไรวะหมูหมูดดเหรอวะ
มันน่าจะไปอย่างนี้แหละเออ
ทำไมตาตกอย่างนี้วะ ตกทีนี้เศร้าขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้บินมาเลย
อ่ะต่อไปศิลปะของพี่ฟองนะครับ
เอ้ยเนี่ยเนี่ยงานครับจัดจัด งานครับ
เออถามจริงเขาจ่ายใช่ไหมสองเจ้าแล้วเนี่ย พี่ฟองอุบอิบรับคนเดียวมะเนี่ย
และแล้วกูวาดต่อ ไอ้ข้างบนน่ะทำจากข้าวข้างล่างทำจากกัญชาไง
ข้าวสาร
เวอร์ชันเวอร์ชันปรับปรุง
ข้าวสารแล้ว
ข้าวสารเสก
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
ครูสั่งการบ้านแต่ทำหนึ่งชั่วโมงก่อนครูส่งครู
เออวาดวาดวาดในคาบนั่นแหละ
อ่ะ ไปลุงไข่โอ้โห
ไม่บอกว่าโดโซกูนึกว่าปลาท่องโก
ไม่นะหนูอุตส่าห์ตั้งใจวาดมากเลย
พี่ก็ตั้งใจ
โด
โช
โดโซ
โดโช
แล้วซองซองมันไม่เขียวแล้วเนี่ย
นี่ไงสับด้านด้วย
ตั้งใจว่าจัดจัด
แค่มึงลากเส้นเส้นยังไม่บรรจบกันเลยไอ้เฟย
ต่อไปศิลปะของลำธารหวานจบเจี๊ยบ
เฮ้ย ดอฟามิงโก้
ผมรู้เลยว่าใครวาดต่อผม
กูไม่เคยเห็นตัวนี้วะ
หนูไม่เคยวาดดอฟามิงโก้เลยอ่ะ
มันโดนลูฟี่ต่อยไงแว่นแตกไปข้าง
แว่นแตกไปข้าง ได้อยู่ได้อยู่ดอฟามิงโก้ มาเป็นขนเลย
โอ้ยเยี่ยมมาเป็นตัวเลย
โอ้มาเป็นสนุกเลยใช่ไหม
ดูดูนี่แต่มันไม่ทันนะมันไม่ทันนะ
อันนี้โดนลูฟี่ต่อยวะเนี่ย
คือตาแตกไปสองข้างแล้วเนี่ย
หนูขอโทษไว้เลยคือหนูไม่ได้ดูตาดูแค่สีเหลืองๆกับสีแดง
ๆอย่าบอกนะว่า
เหมือนมึงเหวอ
อ่ะต่อไป DoubleK นะครับ
เอาวะมาละเออ
รถบินไม่ได้
ไอ้
เฮ้ยโดมว่ะ
โดมครับ
พี่พยายามสุดขีดแล้วเคพี่พยายามสุดขีดแล้ว
ขอร้องล่ะ
แช่แช่
ดอมกูเหมือนคนขับรถตักดินแล้วตอนนี้
อะไรนะคำคมเขาว่าอะไรนะ
มันไม่สำคัญว่าในห้องเครื่องมีอะไรมันสำคัญอยู่ที่ว่าใครเป็นคนวาดภาพนี้ต่อจากกูวะ
กูเอง
คุณนึกว่าแขนไม่ได้
กูก็จบไอ้เหี้ยดอม กลายเป็นคนขับรถไอ้นี่ไปแล้วตุ๊กตุ๊กอะ
คิดว่าโดยสารนะตอนแรกอะไรวะ
เพลงมาตื้อดื้อดื้อดื้อ
I have family
แช่แช่
อยู่เกณฑ์เลยเนี่ย
พลังครอบครัวปะล่ะ หนักหนักมากหนักมาก ดอมนั่นนายเหรอ
มึงดิฟอะไรกันขนาดนั้นจะตกรถอยู่แล้ว
อันนี้คือท่าดิฟเหรอ
เดี๋ยวนี้ต้องกินดิฟ
ลาก่อนดอม และนี่คือภาคสุดท้ายของฟาส
เอาเพลงมา
ซื้อยาคู
What the fuck?
Bring it, bring it back, bring it, bring it back, bring it, bring it back, bring it, bring it back.